แล้ววันนี้ทีมงานจะพามาชิมหนูนา
โอ้
ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อในอำเภอบางเลนเลย
ย
เอ้ยมันกัดเลย แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับหนูนาราดซอสผัดเผ็ดสไตล์ CheatDay ของเราครับ โอ้
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ Panomrungrice Day เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Panomrung
CheatDay เขตปลอดอาหารคลีน
อร่อยวันนี้
ไปตายเอาดาบหน้าครับผม วันนี้เราเริ่มมาเรื่องของกินกันดีกว่า
มาครับ
เคยกินของที่แปลกที่สุดในชีวิตอะไรบ้าง
โอ้
บิ๊กกินงูที่ไต้หวันกินซุปงูกินเหล้างูด้วย
พี่กินทุกอย่างเลยค่ะกินหนอนตั๊กแตนอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะเบสิก
ส่วนพี่โอก็กินมาหลายอย่างนะหมีม้าปลาวาฬ
เอ้ยของแต่ของพี่โอแปลกกล้ากินไหม
ก็กินได้
สงสัยไหมทีมงานพามาเดินสวนจะมาทำอาหารเมนูอะไรกินกัน
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
แล้ววันนี้ทีมงานจะพามาชิมหนูนา
โอ้ย
ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อในอำเภอบางเลนเลย
มันน่ารักยังกินมันได้ด้วยเหรอเชฟ
เขาไม่ได้ให้มึงกินแฮมสเตอร์
ครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับลุงตีเจ้าของฟาร์มหนูนาของเรา
อันนี้เราจับได้ไหมครับลุงตี
จับไม่ได้นะจับกัดเอา
โอ้
จับ
ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำอะไรครับลุงตี
ผัดพริกผัดกะเพราเอาไปแกงอ่อมย่างพริกไทยกระเทียมแก้มเบียร์สักหน่อยโอ้
โอ้ ลุงนี่ลอง
โอ
โอ้
ย
ตัวใหญ่มาก
ย ถังหนึ่งกี่ตัวลุง
15เลี้ยงต้องให้ผิวพรรณอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อฮะ
ต้องให้สี ขนดำเป็นมันอย่างนี้
แล้วเขาจะกินข้าวเปลือกอย่างเดียวใช่ไหมครับลุง
ข้าวเปลือกเป็นหลัก
ข้าวเปลือกเป็นหลัก
ก็จะมีอ้อยก็ปลูกไว้นู่นนะ
แต่มันแยกไม่ออกอ่ะมันเหมือนหนูบ้านเหมือนกันนะลุงเวลาจะแยกมันแยกยังไงอ่ะหนูบ้านกับหนูนา
มันเหมือนหนูบ้านเนาะ
หนูบ้านมันหนูท้องขาว
กัน
อ๋อ
ท้องสีขาว
มันจะเป็นออก สีแดงๆหน่อยมันตัวเล็ก
ฮะ
อ๋อตัวเล็กกว่าลุง
นะ ตัวเล็ก
ที่หนูเห็นในตัวนี้
แต่หนูนะท้องจะสี
นี่จะออกสีนี้
แล้วเวลาหยิบขึ้นมาคือใช้คือต้องป้องกันเบอร์แบบเบอร์นี้อ่ะ
บิ๊กไม่ไหว EP นี้ให้กีวีไปเลยแล้วกัน
นะ
ประธาน
โอ้โห
อ่า กัดอยู่เหรอ
กัดอยู่
ถ้าหนูจับมันจะกัดปะ
อ๋อได้เลยได้เรื่อยได้เรื่อย
กัดแน่ ได้เลือดต้องส่งมาอย่างนี้นะผมไม่จับชัวร์ เออมันกัดเลย
ลุงตีครับแล้วอย่างนี้เนื้อของหนูนาอย่างเงี้ยครับมันแตกต่างจากเนื้อหมูเนื้อไก่ยังไงครับลุง
อร่อยกว่าเนื้อไก่
เออ
อร่อยกว่าเนื้อหมู
โอ้ย งั้นเราต้องไปลองแล้วล่ะ
ให้ ไปลองดูดีกว่า
งั้นเดี๋ยวผมวานให้ลุงตีพาพวกผมไปทำอาหารกินกันดีกว่าป่ะ
ใช่
ก็เชิญเลยครับ
ไป
ได้เลย
โอเค
ได้
สิค
ครับ
กันดีครับ
ะรออะไร ทุกคนสวนเขามีมะพร้าวด้วยเดี๋ยวจะให้ใช้แรงงานในบิ๊กมันหน่อยเบคสอยให้หน่อยอย่าให้ป้าสอยสิมึงสอยสิ
เอ้
เฮ้ย
ย
พอแล้วมั้ง
ไป วันนี้เรามาในสวนเพลินเจอมะพร้าวเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูหนูนาด้วย
หรอเอาไปทำอะไรอ่ะ
เราจะผัด พริกแกงแล้วเดี๋ยวเอาไปดูเดี๋ยวค่อยไปดู
อ๋อเหรอ
วิธีการทำนะต้มเทียนมาอย่างนี้แล้ว ก็เอาหนูนี่แหละจุ่มไปนะ แล้วก็รอให้เทียนแห้ง
คุณลุงครับแล้วถ้าเกิดที่บอกว่าเราเอาทำเป็นหนูหันเนี่ยมันคือเอามาวางแผนแล้วก็เข้าเตาอบก็คือเสร็จแล้วครับ
เราจะเอาเหลืองไหนเหลืองอ่อนแล้วก็หยุด
ฮะ
ถ้าจะเอาเหลืองแก่แล้วก็
ก็ ต่อไปอีกหน่อยอ๋อโอเคใช้เวลานานไหมครับคุณลุงเวลาทำหนู
อบไปเรื่อยๆ น่าจะเป็นครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเลย
ครึ่งชั่วโมงครับ
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดีกว่าเพราะว่ามันดูน่ากินมากแต่คนที่ชิมก็คือ มึงแล้วกัน
อันนี้
เมื่อกี้ลุงตีบอกว่าส่วนที่อร่อยที่สุดของหนูนาคือตับใช่ไหมลุงตี
ใช่ ดูน่ากิน
ลุงตีงั้นผมชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้เอาชิ้นนี้ก็ได้โอเค
เฮ้ยไม่เอากูจะกินชิ้นนี้ อุ้ยกลิ่นเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนไก่ลมควันอ่ะ
ไก่อบชั้นอ้อยได้กินแหละ
เฮ้ยทุกคน อร่อย มันดีกว่าไก่จริงว่ะ
หนูนาสดๆ ครั้งแรกมักจำได้เสมอพี่
เนี่ยมันต้องเป็นครั้งแรกที่ได้กินหนูนาแบบนี้เลยเนี่ย
ลองกินดูก่อน
เย็นเนี่ยเหรอ
อร่อยโถ เอออร่อยอร่อย
ฮะ
อร่อยว่ะ
เออ
ตามโอเคครับแล้วตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตีทำให้เราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับไปทำเมนูหนูนาราดซอสผัดเผ็ดกันดีกว่า เดี๋ยวหยิบของแถวสวนนี้ไปด้วย
เฮ้ย
ครับผมและนี่เรามาถึงวิธีการทำอาหารกันแล้วคราวนี้ได้หนูมาจากลุงตีสวยงามนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาหนูที่ได้จากลุงตีเนี่ยมาวางในเตาย่างถ่านเรานะครับให้มันดูเกรียมขึ้นเอาน้ำมันปาดให้มันเงาขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
โอ้ย
เพื่อที่จะเอามาจัดลงจานเพราะจริงๆหนูตรงนี้สุกเรียบร้อยแล้วตอนย่างวางลงไปทามันโรยเกลือนิดนึง ครับเอาท้องมันลงเพราะหนังเขาสวยแล้วอย่าเอาหนังเขาลงไปบนตะแกรง
อ๋อ
ครับแล้วระหว่างที่เราวางหนังลงไปแบบในนี้นะครับเราก็เอาน้ำมันปัดหนังเขาหน่อยนึงเอาเกลือโรยหรืออยากจะโรยอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับผม
พี่โอแล้วถ้าย่างตอนเนี้ยมันแบบมันต่างจากที่แบบลุงตีเขาย่างมายังไง
โอเคครับลุงตีเนี่ยเขาใช้การย่างในเตาอบใช่ไหมเพื่อให้หนูนาเนี่ยมันสุก
อืม อืม
นะครับแต่ว่าเราเอามาย่างอย่างเงี้ยเพื่อให้แต่งรสชาติกับแต่งสีแต่งความมันให้มันน่ากินเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ
อืม
เชฟโบครับแล้วน้ำมันอย่างนี้คือน้ำมันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเหรอเชฟโบ
น้ำมันธรรมดาน้ำมันพืชก็ได้ครับหรือว่าบางคนเนี่ยครับอยากทำเป็นน้ำมันให้มันมีกลิ่นแค่เอากระเทียมกระเทียมไปใส่ในน้ำมันแล้วมาทาก็ได้เหมือนกัน ก็ทาประมาณนี้แล้วก็ทิ้งไว้ครับแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยครับ
เฮ้ย โอ้โหรัวสักไกลเลยลูกพ่อ
เอาเดี๋ยวมันเค็ม
ใกล้ๆก่อน
เอาละครับระหว่างที่รอบิ๊กย่างหนูไปนะครับปัดน้ำมันไปเรื่อยให้มันเงาเราถึงเวลามาทำเครื่องที่สำหรับจะเอาไปผัดเผ็ดกันเมื่อกี้ไปฟาร์มลุงตีมา
อืมได้มะพร้าว
มีมะพร้าวด้วย มันก็จะเอามะพร้าวเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมนูผัดเผ็ดของเราด้วยนะครับใช้ทั้งน้ำและใช้ทั้งเนื้อเลย เครื่องปรุงตรงหน้าเราก็มีมะพร้าวมีใบยี่หร่าซึ่งเป็นของสำคัญของเมนูนี้เลยนะครับเพราะว่าใบยี่หร่าเนี่ยช่วยกลบกลิ่นไม่ดีของอาหารป่าในหลายอย่างนกก็ชอบใส่นาก็ชอบใส่อะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะโขลกกระเทียมกันโขลกให้มันแหลกนิดนึงก่อน
แต่เหมือนอาหารป่ามันต้องใส่อะไรพวกนี้จริงๆเนาะแบบที่เป็นสมุนไพร
ใช่ มันช่วยให้กลบกลิ่นอาหารป่าครับไอ้พวกใบพวกสมุนไพรต่างๆของไทยเราก็ช่วยลดกลิ่น บางคนจะเอาข่าซอยก็ได้นะครับแล้วแต่ผมว่าบางทีการตำเนี่ยมันช่วยให้ได้กลิ่น โอเคแล้วใส่พริกลงไปหน่อยนะครับ ใครชอบละเอียดก็โขลกเข้าไปเยอะหน่อยนะครับใครชอบหยาบๆก็ ไม่ต้องโขลกเขาละเอียดมาก
โอ้ยน่ากิน
พวกความหวานของน้ำมะพร้าวน้ำอะไรพวกนี้ครับมันทำให้รสชาติเนี่ยมันกลมขึ้นดีกว่าเราใส่น้ำเปล่าเพราะว่าน้ำเปล่ามันไม่มีรสชาติแล้วเราไปลดน้ำตาลเอา นึกออกไหม แล้วก็เอามาเข้ามาซอยชอบละเอียดก็สับเล็กหน่อยได้นะครับแต่ถ้าชอบหยาบๆก็สับใหญ่หน่อยได้เพราะมันจะกินเข้าไปด้วยกันพร้อมได้เลยฮะถึงเวลาผัดเครื่องกันดีกว่าเพราะหนูกำลังจะได้แล้ว
โอเค
โอเคครับเราเริ่มซอยใบมะกรูด เดี๋ยวหั่นพริกนะครับเตรียมไว้สำหรับผัดเผ็ด
เอาอะไรต่อเชฟโบ
โอเคครับเดี๋ยวเราหั่นกระชายหน่อย โอเคเดี๋ยวเราผัดพริกแกงกันเลยแล้วหนูที่บิ๊กย่างก็ได้สวยงามนะครับเงางามเลยทีเดียวนะครับหนูหั่นชัดๆเราก็จะสับเขา
ใช่
ถ้าเกิดตอนแรกมาเจออย่างเงี้ยเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยมีเชื่อว่า
ไก่
เออมันเป็นไก่เชฟโบครับแล้วปกติอย่างเงี้ยครับคือเราต้องหั่นให้ชิ้นใหญ่ประมาณนี้เลยใช่ไหมเชฟ
หนูนาผัดเผ็ดมันทำได้หลายอย่างครับบางคนเขาสับทั้งกระดูกเลยเราไปผัดเผ็ดเพราะเนื้อมันน้อย
อ้าว
พอเนื้อ
อ๋อ
แล้วพอมันมีกระดูกมันกินได้
บางคนเขาก็ชอบแทะไงกินกับข้าวกินกับอะไรมันได้ปริมาณเยอะกว่าแต่ว่าเนื่องจากวันนี้แบบ
มันกรุบๆไปเชฟ
CheatDay เรามาย่างให้มันดูหอมน่ากินแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยทำมาราดดีกว่าเราให้ความจุยซี่มันอยู่อย่างนี้
อ๋อ
อืม
แล้วทำซอสดีๆมาราด
ทำซอสแล้วก็ราดเขา
ถูกต้องครับโอเคครับเดี๋ยวเริ่มผัดพริกแกงกันเลยนะครับเริ่มจากกระเทียมกระชายกับพริกที่เราตำไว้
เอาเป็นเนื้อเด้งๆดีกว่า ค่ะ
มาครับ
โอเค
ลงไป
วู
คนไป้ คนให้มันใกล้ๆไฟนิดนึงก่อน เอาให้
หอมมาก
โห หอม
มัน
หอม
แต่
โดนให้หอม
อ่ะ
จะมาแล้วเนี่ย
เวลาผัดเผ็ดนะครับบางคนก็จะใส่กะทิบางคนก็ใส่นมสดลงไปแต่ผัดเผ็ดแบบป่าๆอาหารป่าเนี่ยเขาจะไม่ใส่อะไรเลยเน้นความเผ็ดเน้นความ
เผ็ดหอมของเครื่องเทศ
หอมของเครื่องเทศใช่ครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับพริกแกงลง
อันนี้เราต้องคนให้เข้ากันใช่ไหมเชฟโบ
ใช่ครับผัดไปครับผัดพริกแกงให้หอมนะครับ
หอมมากเชฟโบ
หอมยังครับ
จริงเอาอะไรคะพี่
เดี๋ยวขอน้ำมะพร้าวมาหน่อยครับ อ้าวใส่
เยเช่อะไรครับ
เครื่องปรุงครับน้ำตาลครับค่อยๆใส่ลงไป อันนี้ซีอิ๊วขาวครับ ใช่
เกลือเยอะไหมครับเท่าน้ำตาลไหมเชฟโบ
นิดเดียวครับเกลือนิดเดียวพอแล้วครับแล้วก็น้ำปลาครับ อันนี้เราจะใส่เนื้อมะพร้าวเข้าไป
มันจะไหม้นะเชฟโบ
เดี๋ยวขอน้ำมะพร้าวมาอีกหน่อยแล้วกันนะครับ
น้ำมะพร้าว
ใส่ลงไปเลยครับค่อยๆใส่โอเคพอก่อนครับ
อุ้ย
โอเค
สีสันน่ารับประทานมากเลยครับท่านผู้ชม
ขอพริกไทยอ่อนครับ
เชฟโอครับแล้วพริกไทยเขียวกับพริกไทยดำปกตินี่มันต่างกันยังไงอะเชฟโอ
ยังไม่ครับพริกไทยดำเนี่ยเหมือนว่าแบบพอมันแห้งนะมันเคี้ยวไม่ได้ใช่ไหมเราก็จะทำมาบดแหลกเอามาตำมาผสมในซอสแทนแต่พริกไทยเขียวเนี่ยเราใส่เพื่ออยากให้มันเคี้ยวได้เคี้ยวแล้วชูรสอาหารได้ด้วยสุดท้ายเนี่ยจะมีใบยี่หร่าซึ่งเราต้องใส่สุดท้ายก่อนที่จะเอาเขาไปราดบนนี้เพราะว่าใส่นานๆแล้วมันจะดำนะครับ
ครับ อุ้ย อ๋อ
หอมแล้วข้นแล้ว ใส่ไปเลย
อันนี้เราก็ผัดให้พอแห้งใช่ไหมเชฟโอ
ใช่ครับพอแล้วครับพริกแดงใส่ลงไป
ว้าว
กระชาย ใบมะกรูด
อันนี้เราก็ใส่ตามเราต้องการเลยใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ ถ้ามันดูแห้งจะใส่น้ำมะพร้าวเพิ่มไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดชอบแห้งๆก็หยุดเอาไว้เท่านี้ซึ่งมันจะอร่อยด้วยเครื่องพวกนี้แหละเครื่องหอมๆพวกนี้ มาครับเดี๋ยวเรามาจัดลงจานกัน โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มมาจัดจานก่อนนะครับ แล้วก็ตักเครื่องที่เราได้มาใส่ลงไป เดี๋ยวเราใส่แค่ตรงกลางอย่างเดียวจะได้ไม่บังหนูนาแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับหนูนาราดซอสผัดเผ็ดสไตล์ CheatDay ของเรา โอเค มาได้เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวของเราในวันนี้นะครับ และข้าวที่เชฟโอแนะนำในวันนี้นะครับ คือพนมรุ้งข้าวขาว 15% ซึ่งเป็นข้าวขาวชั้นดี มีส่วนผสมของข้าวหักกลางและข้าวหักใหญ่ จากกระบวนการขัดสี ซึ่งเวลาหุงสุกแล้วนะครับ ข้าวจะขาวหุงขึ้นหม้อหอมน่ารับประทานเลยทีเดียว นอกจากคุณสมบัติของเขาแล้วนะครับสาเหตุที่เลือกมาเนี่ยให้เหมาะกับหนูนาของเราในวันนี้เนี่ยเพราะว่า ข้าวเนี่ยมันเป็นเม็ดนะร่วนๆมันจะแห้งๆนิดหนึ่งผัดเผ็ดของเราเนี่ยมีมะพร้าวซึ่งมันอมน้ำพริกแกงไว้นะครับเวลาทานกับข้าวเนี่ยก็จะยิ่งชูรสขึ้นมา
อยากกินแล้วอ่ะ
แล้วนอกจากที่เรามากินเพื่อเข้ากับมะพร้าวเข้ากับซอสผัดเผ็ดของเราแล้วเนี่ย
ครับ
เวลาทานเนี่ยข้าวเชงนี้มันจะไม่เละนะครับถ้าเราใช้ข้าวเละๆเนี่ยกินแล้วอาจจะไม่รู้อันไหนข้าวอันไหน มะพร้าว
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 เพราะงั้นก็ เข้ากันได้เป็นอย่างดี ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยชิมครับผม
มาครับ
หน้าตาทีมงานทุกคนดูดีนะครับตอนนี้
ก็คือเมื่อกี้นะคะที่วี่กินไปคือข้าวอ่ะนุ่มมากแล้วก็พอมันตัดกับรสของแบบผัดเผ็ดเนี่ยมันก็คือมีความแบบเข้มข้นอันนี้มีความเผ็ดหอมของสมุนไพรแล้วก็บวกกับเนื้อหนูนาเนี่ยก็คือแบบว่าทุกอย่างรวมกันคือแบบ คุณพระคุณเจ้าคือดีเนี่ยพูดแล้วจะหาว่าคุยเดี๋ยวจะกินใหม่
พี่ว่ารสสัมผัสของหนูนาจะมีความหวานและความกรึบ แล้วพอมาเจอกับเนื้อมะพร้าวอีกเข้าไปอีกทีนึงแบบโอ้ยเหมือนมันมีหลายอย่างมากอยู่
มันแบบกรึบกรับกรึบกรับกรึบกรับ
ในคำเดียว พอเรากินข้าวที่แห้งและเป็นเม็ดเข้าไปอีกทีนึงอ่ะเหมือนมันช่วยชูทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างที่พี่โอบอกไปในตอนแรก
ฮะ
ในความรู้สึกอะหนูนากลิ่นมันชัดเจนกว่าไก่ กลิ่นจะหอมกว่าไก่ค่ะ อร่อยเลย
คือเนื้อลักษณะนี้นะครับที่สะอาดสะอาดแบบนี้อย่าคิดว่าหนูแบบนี้สกปรกนะครับกรรมวิธีการเลี้ยงเขาสะอาดมากอย่างที่เราเคยเห็นกันไม่ใช่หนูไปวิ่งตามท่อแล้วเอามากินไม่ใช่นะเพราะงั้นมั่นใจได้ว่าสดสะอาดอร่อยและมีกลิ่นเฉพาะตัวแน่นอนนะครับ
ใช่ และพนมรุ้งนะคะก็ขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านแล้วก็คนชอบทำอาหารให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพเพียงแค่ดูรายการของเราค่ะ
ครับผม
ดังสโลแกนที่ว่า
พนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์
ทุกครัวมั่นใจ
แล้วติดตามต่อไปในเทปหน้านะครับว่าเทปหน้าเราจะมีเมนูชีสอะไรให้ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้วตอนนี้เชิญพี่ทีมงานเข้ามาชิมได้เลยครับ
เข้ามาค่ะ อร่อยมากบอกเลย
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ